จะมาคุยกันต่อเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาลานนมที่ไม่ยุดหยุนนะคะหรือลานนมแข็งแล้วก็หัวนมที่สั้นเล็กน้อยโดยใช้ปฐุมแก้วนะคะปฐุมแก้วเป็นเ,เครื่องมือในการแก้ไขปัญหาหัวนมนะคะและลานนมเนาะประกอบไปด้วยแผ่นพลาสติก2ออันประกบกันด้านบนจะมีลักษณะโคง้งนะคะส่วนด้านล่างก็จะมีลักษณะที่มีรูตรงกลางเพื่อใหออ้ตำแหน่งที่มีรูเนี่ย หัวนมสามารถยืย่นผ่านออกมาได้นะคะเวลาเราทําความสะอาดก็แกะออกมาล้างนมกลมสอดแล้วเวลาจะใช้ก็เช็ดให้เรียบร้อยเช็ด <ๆ S 1> ให้แห้งนะคะแล้วก็ประกบกันเลในการเลือกใช้ก็พยายามเลือกใช้ขนาดของปทัทมแก้วที่มีรูพอเหมาะกับลานนมนะคะซึ่งจะต้องใช้กับเสื้อชั้นในนะคะแล้วก็คุณจะใช้ติดต่อกันอย่างน้อย8ชั่วโมงโดยการที่ใส่เสื้อชั้นในนะคะแบบที่สําหรับ ให้นมแม่นะคะแล้วก็วางลงไปตำแหน่งของลานนมนะคะซึ่งตัวปฐุมแก้วนี่จะจะ,จะช่วยนวดบริเวณลานนมให้มีความนิ่มนะ,ะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ทำให้หัวนมยืนมากขึ้นนะคะแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ,ะถ้าคุณแม่อยู่ใน ตำแหน่งที่อาศัยแรงน้มถูงโลกหาในการนวดนะคะถ้าเมื่อไหร่คุณแม่ต้องการพักผ่อนหรือต้องการนอนพักก็ให้เอาปฐุมแก้วออกเนื่องจากอาจจะลายคลายเครื่องบริเวณลานนมหรือหัวนมได้ค่ะต่อไปก็จะพูดถึงปัญหาของหัวนมสั้นบออ์แบนบุ๋มที่ ปฐุมแก้วไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือสั้นมากๆนะคะหรือหัวนมบอร์ดหรือบุ๋มนะคะก็จะมีอุปกรณ์ในการแก้ไขก็คือกระเป๋อยางนะคะลักษณะก็จะเป็นกระเป๋ะตรงตรงนี้ก็จะเป็นปลายเหมือนปากแตนะเอาไว้ครอบบริเวณลานนมนะคะแล้วก็มีกระเป๋ะที่สําหรับบีบเพื่อให้เกิดแรงดันลบโดยหลักการก็คือจะต้องวางตําแหน่งของปลายที่มันเป็นปากแตะนี้ให้แนบสนิทกับลานนมแล้วก็ออกแรงพอประมาณนะคะในในการบีบนะคะ ตามความรู้สึกของคุณแม่นะคะว่ารู้สึกไหวไหมนะคะแล้วก็ปล่อยเพื่อให้เกิดแรงดันลบนะคะใช้เวลาในการบีบค้างไว้ประมาณ5-10นาทีนะคะแล้วค่อยๆบีบดึงออกนะคะทำซ้ำประมาณ2-3ครั้งนะคะส่วนในกรณีที่ เราต้องการให้นมลูกทุกครั้งก่อนให้นมลูกก็ควรใช้วิธีนี้นะคะในการดึงประมาณสัก2-3นาทีหลังจากนั้นก็ให้นมลูกตามปกตินะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะวิธีการก็คือบีกกระเปาะพอประมาณนะคะแล้วก็วางแนบกับลานนมให้สนิทแล้วก็ปล่อยออกมา ปกรณ์ในการแก้ไขปัญหาหัวนมสั้นบอดแบนบุ๋มอีกตัวหนึ่งก็คือกระบอกฉีดยานะคะเราจะใช้กระบอกฉีดยาขนาดประมาณ2 0ซีีขึ้นไปนะคะโดยการตัดบริเวณปลายของกระบอกสิทธิฉีดยานะคะแล้วก็กลับด้านนะคะกลับด้านกันแล้วก็ใส่น,นะคะอันนี้อันนี้คือยังไม่ได้ตัดนะคะถ้าตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะพอเราตัดปลายแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ สเสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะกลับด้านเพื่อให้ด้านที่เป็นาฐานของปลายกระบอกฉีดยาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราจะไปวางบริเวณลานนมนะคะใช้หลักการเดียวกับกระเป๋อยางที่เราใช้ไปนะคะเพียงแต่ว่ากระบอกฉีดยาเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือเราสามารถเพิ่มแรงดันได้ จำนวนมากกว่านะออ,ออกแรงดึงได้มากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังการบาดเจ็บด้วยซึ่งคนที่จะประเมินความรู้สึกได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคุณแม่นะคะต้องเป็นคนทนะะํานะคะตัวนะคะอันนี้คุณแม่ก็ต้องประเมินด้วยตัวเองนะคะว่าตัวเองไหวในแรงดันระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดหัวนมสั้นมากๆก็อาจจะต้องออกแรงดึงมากนิดนึงนะคะก็ทําค้างไว้ประมาณ5 1 0ถึงนาทีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เวลาจะเอาออกก็ค่อยๆออ,ออกแรงดันอากาศเข้าไปแทนที่แล้วก็ค่อยๆดึงออกค่ะต่อไปเป็นการแก้ปัญหาหัวนมสั้นและลานนมไม่ยืดหยุ่นโดยวิธี h o p m m n n m n u e u v e r หรือ h o p m m n n x x r r i s s e นะคะโดยการที่ใช้นิ้วหอมือสข้างนะคะ าวางชิดกับขอบขอบหัวนมนะคะแล้วก็ดึงไปในทางที่ทางตรงกันข้ามนะคะทำประมาณ20ครั้งนะคะซึ่งจะช่วยให้าลานนมจะยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาหัวนมสั้นที่มีปัญหาจากการที่มีพังผืดมาเกาะบริเวณรอบรลานนมนะคะ ก่อนให้นมแม่ทุกครั้งนะคะควรจะมีการานวดกระตุ้นน้ำนมเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วก็ช่วยให้คุณแม่ผ่อนคลายด้วยนะคะโดยการที่ใช้มือวางบริเวณฐานนมนะคะแล้วก็ใช้นิ้วสีนิ้วนะคะนวดจากบริเวณลานนมให้ทอดให้รอบนะคะให้ทั่วเต้านมนะคะนวดด้วยจังหวะสม่ำเสมอนะคะ เมื่อนวดให้ทั่วเต้านมแล้วนะคะก็นวดเลยไปจนถึงบริเวณตำแหน่งของรักแร้ซึ่งเป็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะนวดลานนมแล้วก็กระตุ้นหัวนมด้วยนะคะ ปัญหาที่พบในช่วงหลังคลอดบ่อยๆก็คือปัญหาการคัดตึงเต้านมนะคะซึ่งเกิดได้จาก2กรณีก็คือในช่วงสองสามวันแรกอาจจะเกิดจากการที่มีมีระบบเลือดระบบน้ำ,นำเหลืองไหลเวียนมาเลี้ยงบริเวณเต้านมจำนวนมากแล้วก็ถ้าในอีกสองสามวันต่อมาเมื่อน้ํานมมาดีแล้วจะเกิดการคัดตึงเต้านมเมื่อมีการระบายน้ํานมได้ไม่ออกไปไม่หมดเกรียงเต้านะคะวิธีการบรรเทาอาการเหล่านี้ก็โดยการประครบ ด้วยความเย็นนะคะประมาณ20นาทีนะคะหลังจากนั้นก็ประครบร้อนประมาณ2-3นาทีแล้วก็ปีบระบายน้ำนมออกไปนะคะโดยอันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะเราก็จะทำการประครบทั้งสองข้างนะคะแม่จับนิดหนึ่งเ,เนาะ ซึ่งการประทบน้ำเย็นเนี่ยจะทำให้ลดอาการบวมของเนื้อเยื่อแล้วก็ลดอาการปวดได้นะคะหลังจากนั้นหลังจากเราประครบครบประมาณ20นาทีแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นประครบด้วยน้ำอุ่นนะคะซึ่งจะต้องใช้น้ำอุ่นจัดนะคะแล้วก็เวลาประครบทุกครั้งเนี่ยควรจะเว้น ตำแหน่งที่ควรเว้นนะคะคือตำแหน่งของลานนมนะคะเนื่องจากเราได้คุยกันไปแล้วตอนที่เราให้คําแนะนําให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักกายวิภาคศาสตร์ของอหัวนมลานนมเต้านมนะ,ะซ,ซึ่งตำแหน่งนี้จะมีเป็นตำแหน่งที่มีต่อมไขมันมา,มา,มาเปิดเยอะถ้าเกิดว่าเราผ่านการเสียดสีเยอะๆก็จะทําให้เกิดการ แตกได้หรือระคายเคืองได้เราต้องเว้นช่วงนี้ไว้นะคะเราประครบทิ้งไว้สักสองสานาทีในระหว่างที่ประครบมถือไว้นี้ถึงนะคะเราก็สามารถที่จะนวดได้อันนี้คือประครบร้อนนะคะเราก็สามารถที่จะนวดได้นะคะ นวดให้ทั่วนะคะหลังจากนั้นเราก็ค่อยบีบระบายน้ำนมออกมาะคะ่ะ